บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมให้คุณผู้ชมดูกราฟนี้แล้วคุณผู้ชมก็จะทำความเข้าใจกับเรื่องของค่าการกลั่นได้เยอะมากนะครับ นี่คือภาพของ refining margin นะครับหรือว่าตัวของค่าการกลั่นนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้นะครับว่านับตั้งแต่ตอนที่ เจอน้ำมันถูกทิ้งลงมานะครับและค่าการกลั่นร่วงต่ำลงไปเนี่ยนะครับสิ่งที่กำลังกลับคืนมาณขณะนี้นั่นก็คือว่าค่าการกลั่นขึ้นมาโดยตลอดนะครับช่วงแรกๆของต้นปีเนี่ยอาจจะยังขึ้นไม่ได้มากนะครับอาจจะอยู่ประมาณสักเหรียญกว่านะครับแต่พอประมาณสัก กลางๆปีเนี่ยไตรมาส2เนี่ยเราได้เห็นประมาณสัก2เหรียญกว่านะครับไตรมาส3นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละกำลังขึ้นมานะฮะไตรมาส3เนี่ยน่าจะได้เห็นหลายเหรียญเลยแหละครับคุณผู้ชมครับและสิ่งที่น่าสนใจเรากำลังเข้าสู่ไตรมาส4ไตรมาส3เนี่ยคุณจิมว่าเฉลี่ยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่3เกือบ 4นะ3เกือบ4 เอาเราดูตรงเนี้ยเราขั้นกลางตรงเนี้ยประมาณ3เกือบ4นะฮะและสิ่งที่เรากำลังเดินหน้าและเผชิญณขณะนี้อยู่นั่นก็คือค่าการกลั่นที่สูงถึง
เท่าไหร่ อืม
7.53 เหรียญก็เรียกได้ว่าเป็นการสูงในรอบปีกว่านะฮะแล้วก็ไปต่อเนื่องเลยเมื่อวานนี้คุณผู้ชมรายการเราได้คุยกับทั้งฝั่งของ SPRC แล้วก็ ESSO ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตเอาตัวค่าการกลั่นลงนะฮะจะได้ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ได้ ก็ปรากฏว่า ในฝั่งของ SPRC นะครับ มีการบอกออกมาแบบนี้ครับว่าค่าการกลั่นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นบวกต่อกลุ่มโรงกลั่นนะครับแต่ไอสาเหตุที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก1ซาอุดีอาระเบียคุณจิมนะครับ ลดพรีเมียมน้ำมันปกติน้ำมันเนี่ยมันมีราคาน้ำมันดิบแล้วก็พวกนี้เนี่ยเขาจะมีบวกค่าพรีเมียมไปนะครับเหมือนเวลาคุณผู้ชมซื้อขาย commodity ตามปกตินั่นเองนะครับก็ปรากฏว่าในฝั่งของซาอุดีอาระเบียมีการลดค่าพรีเมียมน้ำมันดิบลงครับคุณผู้ชมครับก็ ลงอยู่ประมาณสัก 0.4 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับเหลือ 1.30 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้แหละถือว่าเป็นตัวสำคัญนะครับที่ทำให้ตัวของค่าการกลั่นเนี่ย มันมีส่วนต่างค่าการกลั่นแล้วกันนะฮะเพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนะครับความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับเขาก็มีการคือท่ามกลางที่มีการลด ตัวของพรีเมียมเพิ่ม margin แล้วก็ความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นครับคุณผู้ชมครับมันก็เลยดันค่าการกลั่นเข้าไปอีกไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานหรือว่า jet fuel นะครับ jet fuel นะฮะคุณผู้ชมฮะก็ปรากฏว่าณขณะนี้เนี่ย ความต้องการเพิ่มขึ้นแล้วกันนะฮะเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะครับดีเซลก็เพิ่มขึ้นจากเดิม พวก jet fuel เนี่ยนะฮะก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันตามสายการบินครับเขาก็เลยบอกออกมาครับว่าตอนนี้เนี่ยส่วนต่างราคาน้ำมันดิบกับน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยหรือเขาเรียกว่า crack spread นะฮะก็ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะครับคุณผู้ชมครับน้ำมันเบนซินก็มีส่วนต่างที่ดีระดับอย่างต่อเนื่องนะฮะ ถึงแม้ว่าในประเทศอาจจะมีปัจจัยหน่อยนึงนะครับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะแต่ก็เขาบอกว่าก็แค่ติดตามสถานการณ์ไปยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายณขณะนี้นะครับ สิ่งที่มันน่าสนใจสำหรับตัวของ SPRC นั่นก็คือว่ากำลังการผลิตโรงกลั่นของเขาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก 74-75 ก็ถือว่าในระดับหนึ่งใช้ได้นะครับอยู่ประมาณสัก 130,000 บาร์เรลต่อวันนั่นแหละนะฮะ จากกำลังการผลิตของเขา 175,000 บาร์เรลต่อวัน สิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนนี้เนี่ย ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาก็ไปกลั่นดีเซลมาก ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย SPRC เนี่ยคือระดับ ชั้นบรมครูด้านเบนซินเนี่ยว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาต้องไปกลั่นดีเซลว่าความต้องการดีเซลมันเยอะจาก ส่วนเบนซินเนี่ยมันโดนโควิดว่ากันอย่างนั้นนะฮะก็ปรากฏว่าน้ำมันดีเซลตอนนี้สัดส่วนเยอะมาก 39% น้ำมันเบนซิน 28% เชื้อเพลิงอากาศยานนะครับอยู่ 2% ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเชื้อเพลิงอากาศยานเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของ SPRC เลยนะฮะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจคืออะไรรู้ไหม SPRC บอกออกมาว่า เชื้อเพลิงอากาศยานเนี่ย Jet Fuel เนี่ย ตอนนี้กลั่นอยู่ 2% มีโอกาสเพิ่มขึ้นได้นะครับคุณผู้ชมครับและพวกนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยดี margin สูงนะครับเพราะน้ำมันเครื่องบินมันต้องใช้ดีนะฮะซึ่งก็จะพิจารณาตามความต้องการการใช้แล้วกันนะครับคือไม่ได้บอกว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ SPRC บอกว่าอาจจะเป็นจุดดีของเขานั่นก็คือว่าไตรมาส 3บอกมาว่ามีกำไรจากสต็อกน้ำมันเพราะว่าราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้น 4-5 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลครับคุณผู้ชมครับนั่นคือฝั่ง SPRC อีกฝั่งหนึ่ง ESSO มีทั้งโรงกลั่นถูกไหมแล้วก็มีทั้งปั๊มนะครับคุณผู้ชมครับ ESSO มีการบอกออกมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าค่าการกลั่นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นผลดีกับเขานะครับแต่ก็ต้องประเมินเรื่องของความต้องการใช้ในประเทศประกอบด้วยเพราะว่าเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าขายในประเทศไม่ได้เพราะส่วนใหญ่ก็ขายในประเทศนะฮะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่เขามองภาพว่าตอนนี้เนี่ยล็อกดาวน์เนี่ยมันก็คลายไปมากขึ้นการเดินทางก็มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการส่งผลดีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็บริษัทก็ยังเดินหน้าในการผลักดันยอดขายน้ำมันเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ขยายสถานี บริการใหม่คือปั๊มใหม่นั่นแหละนะฮะ30 ถึง 4 แห่ง40 แห่งนะครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะฮะจากเดิมเนี่ยไตรมาส 2 มีปั๊มอยู่709แห่งก็ขยายอีก 30-40 แห่งนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนเรื่องของการลดค่าการตลาดเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลขอติดตามจากสถานการณ์ของภาครัฐและกันว่าภาครัฐจะว่าอย่างไรนะครับแต่ ทุกคนคุยอยู่นะฮะ อันนี้ไม่ได้เอสโซไม่ได้คุยเรื่องนี้แต่ทุกคนคุยอยู่ว่า ถ้าจบแค่สิ้นตุลาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะฮะมันโดนนิดเดียวจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับส่วน retail เขายังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องครับทีนี้ ค่าการกลั่นที่เพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ยมันจะมีหุ้นอะไรที่น่าสนใจบ้างก็ SPRC นอนมา ท็อปมา ESSO มา BCP มา PTTGC IRPC พวกนี้เนี่ยจะได้รับผลดีจากเรื่องราวของค่าการกลั่นครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ หลักทรัพย์ UOBK เฮียนยังมองภาพว่า SPRC แล้วก็ท็อปเนี่ยจะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันเตาที่มีกำมะถันสูงที่ตอนนี้เนี่ย ถือว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับคุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งมันเกิดจาก หน้าหนาวไงคนต้องการเชื้อเพลิงเอาไปทำความร้อนนะครับแก๊สมันแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันเตานะฮะ ก็ตามขึ้นมาเพราะคนก็หันมาใช้น้ำมันเตาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณจิมครับ